เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนี่ครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ผม Xzis กันเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเล่นเจ้าตัว Eland'orr นะครับก่อนจะเอาก่อนจะเล่นเนี่ยทุกคนเราก็ต้องไปเตรียมของเตรียมไอเทมกันก่อนเลยนี่ครับก่อนที่ใครจะไปดูคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนี่ครับผมให้เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านตัว Eland'orr นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว Eland'orr เนี่ยเป็น carry เป็น carry ป่าที่เก่งค่อนข้างเก่งเลยแหละทุกคนเก่งเลยแหละเออเก่งเลยนะครับก็เก่งกว่า assassin บางตัวด้วยนี่ครับผมเป็นตัวที่แบบ วิบวับวิบวับไปมาทุกคนคือแบบเกรียนจัดตัวนี้แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยก็เห็นมีข่าวบอกว่าน่าจะโดน nerf อีกแล้วนี่ครับทุกคนก็เป็นตัว main ผมเลยนะตัวนี้จะโดน nerf อีกแล้วหรอทุกคนเนี่ยตัว main ผมนะก็เล่นจนเม็ดฟ้าเกือบจะเม็ดม่วงเลยครับแต่ก็ไม่ได้มีเวลามาเก็บเลยนะครับทุกคนก็ไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านไอเทมกันก่อนเลยนะครับทางด้านไอเทมเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับผมไอเทมเนี่ยเดี๋ยวเราไปจะไปดูเราจะไปออกกันก่อนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขายของทิ้งให้หมดเลยนี่ครับแล้วเราไปดูกันนะครับว่าเราต้องออกอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านเซตไอเทมแนะนำก็ได้นะสมรภูมินี่เขาก็จะออกประมาณนี้เลยนะครับเราจะออกตามเขาก็ได้นะครับก็ไม่ผิดนะทุกคนเขาก็ออกแบบถูกนะทุกคนก็ออกแบบประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่แล้วบางสถานการณ์เกมเราก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มชิ้นแรกกันก่อนเลยนะครับชิ้นแรกเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นเจ้าตัวธนูเล็กมาก่อนเลยนะครับพอขึ้นธนูเล็กเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เป็นรองเท้านะครับส่วนไอ้เจ้าตัวรองเท้าเนี่ยไอ้เจ้าตัวรองเท้าเนี่ยใครจะใส่เป็นรองเท้าตีไวหรือว่ารองเท้าการซีซีหรือว่ารองเท้าโซนิกก็ได้นะครับทุกคนอันนี้ไม่ผิดนะครับผมสำหรับผมเนี่ยก็จะเริ่มใส่เป็นรองเท้าตีไวก่อนเลยนะครับพอใส่รองเท้าตีไวได้แล้วใช่ไหมครับผมก็จะทำการขึ้นเจ้าตัวทารอนมานะครับก็คือดาบแดงนะครับก็คือดาบแดงดูดเลือดนั่นเองนะครับทุกคนเอามาเร่งตีไวอีกนะครับแล้วก็บวกกับรองเท้าตีไวเนี่ยมันก็จะตีไวโคตรๆเลยนะครับผมเมื่อเราขึ้นสามชิ้นนี้ได้แล้วนะครับผมก็จะขึ้นเป็นเจ้าตัวธนูใหญ่ตัวนี้มาเลยนี่ครับหนึ่งชิ้นพอขึ้นธนูใหญ่ตัวนี้มาได้แล้วเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนรองเท้านะครับเราก็จะดูนะครับว่าเกมนั้นเนี่ยตัว ซี ซี เยอะไหมนะครับถ้าไม่เยอะเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นรองเท้าโซนิกนะครับไม่ก็เป็นรองเท้าเจาะเวทไปก่อนนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ารองเท้าเจาะเวทอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้แค่ต้นเกมครับ late game เนี่ยน่าจะเล่นยากแล้วนะครับผมแต่หลักๆเลยผมก็จะเน้นเป็น ซี ซี มากกว่านะครับพอเราได้ ซี ซี มาแล้วนะทุกคนเราเปลี่ยนได้ประมาณนี้แล้วนะครับต่อไปชิ้นที่เราขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็จะเป็นดาบครินั่นเองนะครับทุกคนชิ้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าขาดไม่ได้เลยนะครับทุกคนถ้าขาดไปเนี่ยคือแทบจะไม่มี damage เลยนะครับผมส่วนในทางด้านชิ้นต่อไปนะครับเราก็จะเป็นเจ้าตัว Morning Star นะครับหรือว่าถ้าเกมไหนเนี่ยเราอยากจะเอามาเจาะเกาะนะครับแต่คือเราไม่อยากรอ Morning Star เนี่ยเฮ้ยมันแพงไปเราก็สามารถออกอันเล็กมาก่อนก็ได้นะครับผมแต่ผมก็จะออกเป็นอันนี้เลยนะครับทุกคนก็ถ้าเกมไหนเนี่ยมีแท้งเราก็ออกนะครับเกมไหนไม่มีแท้งเนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเอ่อ The Beat ก็ได้นะทุกคนคือมันเน้นดูดเลือดอะไรอย่างงี้ก็ไม่ผิดนะครับทุกคนก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะก็อันนี้ผมก็ออกเป็นเซตแบบตามๆเข้าไปก่อนนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอันไหนไปไม่ได้เลยนะครับก็คือเกาะเกิดนั่นเองครับมาครับก็คือทางด้านเจ้าตัว Eland'orr เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นเป็นทางด้านเฟเรียทูธอันนี้เขาจะไม่ค่อยเน้นนะทุกคนถ้าตามปกติบางคนเนี่ยก็จะออกเป็นเฟเรียทูธอันนี้อันสุดท้ายนะครับแต่ทางเจ้าตัว Eland'orr เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นเฟเรียทูธกันนะครับเราก็จะออกมาเป็นเจ้าตัวเกาะเกิดนะครับหรือว่าใครเนี่ยยังไม่อยากจะออกเกาะเกิดเราก็สามารถออกเจ้าตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับก็คือ Ipsing Bow ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับก็คือไม่ผิดเนาะหรือว่าใครอยากจะออกเป็นอันนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเป็น The Beat อันนี้ก็ได้นะทุกคนโอ้ยกดยากยังมันเล็กจังนะทุกคนก็ออกเป็นอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือไม่ผิดเนาะแต่ผมก็จะออกเป็นเกาะเกิดเลยแล้วกันนะครับหรือใครจะออกเป็นอันนี้ก็ได้นะเจอลิงแล้วก็ออกเกาะสะท้อนมานะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเจ้าตัว Eland'orr ครับเรามาดูทางด้านเซตไอเทมสมรภูมินะเขาก็จะออกประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนทางด้านเรื่อง rune เนี่ยเราก็เอ้ยเรามาดูทางด้านพลังแฝงกันก่อนนะครับทางด้านพลังแฝงเนี่ยเราก็จะใช้เวด้าก็คือเจ้าตัวนกกระจิบนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่เขาจะใช้เป็นเกาะอันนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ ก็มีใช้กันบ้างนะครับก็ไม่ค่อยนิยมใช้แล้วนะทุกคนก็นิยมอยู่นะครับทางด้านเจ้าตัวโล่ตัวนี้นะครับเมื่อเราได้รับ damage เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยเราจะได้รับโล่ออกมานะครับก็คือเวลาเราโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโจมตีหนักๆแล้วก็โล่เราก็จะออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็เขาก็จะมีใช้อันนี้ด้วยนะทุกคนนี่อันนี้อันไหนวะเอออันนี้นี่ก็คือจะทำให้เราเนี่ยทำให้การโจมตีปกติต่อครั้งต่อไปสร้างความโบนัสความเสียหายนะทุกคนก็อันนี้ก็จะทำให้เราพูดง่ายๆก็คือทำให้เราตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนไอ้ลูกแก้วสีฟ้านี่ก็คือเวลาเราครบสี่นาทีนะครับเราก็จะมีลูกแก้วแข็งที่มันจะอยู่ข้างๆขวามือเรานะครับทุกคนเราก็สามารถกดใช้ได้เนาะจะใช้ได้ตอนสี่นาทีนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเมื่อสังหารฮีโร่โดยไม่ซ้ำตัวเดิมนะครับจะทำให้พลังโจมตีและพลังเวทเพิ่มขึ้นสูงสุดหกครั้งนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนทางด้านเรื่อง rune นะครับเรื่อง rune เนี่ยเขาก็จะใช้เป็น Rage แล้วก็ Spirit Dragon Claw นะครับหรือว่าใครจะเล่นเป็น Awake ก็ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยเน้น Awake นะ Eland'orr ผมไม่ผมไม่ค่อยเน้น Awake สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทางด้าน rune ของ Eland'orr เนี่ยเขาเล่นเป็นอะไรกันบ้างนะครับก็จะมี Rampage นะครับแล้วก็มี Rage นะครับ แล้วก็มี Rampage นะทุกคนเห็นไหมส่วนมากเขาก็จะเน้น Rage Rage กันมากกว่านะครับทุกคนส่วนมากเขาจะเน้น Rage กับ Rampage นะหรือว่าใครจะเล่นเป็น Rampage เป็น Rage อันนี้ก็ไม่ไม่แปลกนะทุกคนก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ทางด้าน Awake เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าทางด้านเจ้าตัว Eland'orr เนี่ยมันตีไวอยู่แล้วเนาะทุกคนเพราะได้ธนูใหญ่กับบวกกับทารอนเนี่ยมันก็ตีไวแล้วนะครับมันเลยไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับไปครับทุกคนผมก็อธิบายให้ทุกคนเนี่ยไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลองไปดูในเกมกันเลยนะครับก็เข้าเกมมาแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะอัพ skill หนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อธนูเล็กเนาะแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าตีไวนะครับเอามาเล่นต้นเกมก่อนนะครับทุกคนแล้วผมก็จะมาฟาร์ม buff ฟ้านะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมจะเริ่มฟาร์ม buff ฟ้าตลอดเลยนะเจ้าตัว Eland'orr เนี่ยอ่าครับอันนี้ก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสามกองแรกเนาะพอฟาร์ม buff ฟ้าเสร็จเนี่ยฟาร์มสามกองแรกเสร็จเนี่ยผมก็จะไปฟาร์ม buff แดงแล้วก็ตัวเล็กสามตัว ตัวเล็กอีกสองตัวนะครับทุกคนผมจะไม่แท็กกลางเนาะเพราะว่าตัว Eland'orr เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแท็กกลางอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยฟาร์มไวอยู่แล้วเนาะหรือว่าใครจะแท็กหรือว่าจะไม่แท็กก็ได้อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับก็แล้วแต่เราเลยนะครับพอฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมก็เคลียร์กลางแล้วก็ขึ้นมาแวะเลนบนมาช่วยเติมเพื่อนนะครับตามจริงเราจะฟาร์ม buff แดงแล้วก็ขึ้นมา buff ฟ้าต่อเลยเนี่ยแล้วก็มาเติมเลนบนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยผมจะเน้นกด offlane เนาะแต่เพราะว่าเกมนี้เนี่ย offlane ของเขาหายไปนะตอนแรกผมลงไปเติม offlane เขาหายไปเนาะผมก็เลยตัดสินใจขึ้นมาเล่นเลนบนมาช่วยเติมสักนิดสักหน่อยนะครับ ก็เล่นได้เท่าที่เราเล่นได้นะทุกคนถ้าเสี่ยงมากเกินไปแล้วก็ไม่ต้องเล่นนะครับอันนี้ผมก็ตัดสินใจแบบตอดเขานิดนึงแล้วก็ถอยออกมาเอามังกรต่อเนาะเพราะว่าให้เพื่อนเราบวกไปนะครับแล้วเราก็เอามังกรนะครับพอได้มังกรเสร็จนะครับก็ไม่มีอะไรต่อนะทุกคนพอได้มังกรเสร็จเราก็กลับไป timing ไปฟาร์มของเราต่อนะครับก็ฟาร์มวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Eland'orr เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเราต้องเน้นขยันหาตังค์นะครับตัว Eland'orr เนี่ยเพราะมันเป็นตัวที่หาตังค์ค่อนข้างเก่งนะครับตัวนี้ถ้าเราเอาไปบ้าบวกบ้าบวกอย่างเดียวเนี่ยแล้วแบบเราตายหลายๆรอบเนี่ยบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่เกิดนะทุกคนเราต้องเน้นฟาร์มเน้นฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาจังหวะมาเติมเพื่อนเอาเนาะอันนี้ก็ฟาร์มเสร็จแล้วผมก็รอดักเอาฟอร์เรนนะทุกคนนี่ก็เปิดไปเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ด้วยเนาะผมก็กล้าเล่นนะครับเพราะว่า skill ผมก็ครบแล้วก็เจอนาตยาช่วยนะฝั่งเขาก็มาเติมแต่ผมก็ได้สองนะทุกคนอันนี้ผมก็เกือบตายนะดีนะมาจามาก่อนแล้วก็เลยไม่ตายนะครับพอฝั่งเขาตายหมดนะครับผมก็ตัดสินใจที่จะเปิด dark นะครับแต่พอทีนี้เนี่ยเปิดไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเลือดผมเหลือน้อยมากเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจกลับไปฟาร์มต่อนะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับแล้วผมก็เจอฟอร์เรนดักนะทุกคนนี่เขากด ulti มาเลยนะผมก็ผลักเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขากันซีซีเนาะสำหรับ ulti ฟอร์เรนผมก็เลยเดสมอลเล่ไปเลยนะทุกคนอันนี้ผมก็ตัดสินใจพลาดไปหน่อยนะทุกคนก็คือไปเวทฝั่งเขาแล้วผมเวทลึกไปด้วยนะครับและจังหวะนี้เนี่ยแวนเขาก็มานะทุกคนแล้วผมก็ไม่ยอมกลับเนาะลิกเตอร์เขาก็เลยมาเสริมนะครับผมก็เลยต้องเล่นนะทุกคนและอารัมมาอีกผมก็เลยกดแข็งแล้วนกกระจิบก็ช่วยเนาะแล้วพอทีนี้ผมก็เลยตุยมาครับพอเกิดมาก็ไม่มีอะไรนะครับก็ฟาร์มต่อแต่จังหวะเมื่อกี้เนี่ยผมจะบอกทุกคนว่าถ้าเป็นทุกคนเนี่ยตามจริงเราไม่ต้องกดแข่งก็ได้นะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะว่ายังไงเราก็จะตายนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้นะครับเพราะว่าเหมือนมันก็เสียแข่งไปฟรีๆนะครับแล้วพอทีนี้ผมก็กำลังฟาร์มแดงอยู่เขาก็เลยเล่นกันผมก็เลยตัดสินใจเอาแดงเสร็จก็เลยไปเล่นต่อนะทุกคนก็ใส่ skill ใส่อารัมเนาะจังหวะนี้เนี่ยคือผมกดผิดนะผมจะผลักไปทางนาตยานะแต่มันผลักผิดนะครับเราก็เลยอดได้นาตยานะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะเล่นต่อครับก็เข้าไปต่อเขาแล้วก็มีมาเวทเขาเหมือนเดิมเนาะพอเวทเสร็จผมก็ตัดสินใจเล่นต่อนะทุกคนนาตยาเขาก็แหลมมาด้วยจังหวะนี้คิกซี่ยกโคตรสวยผมก็เลยเล่นนะทุกคนแล้วก็เลยได้สองตัวพอทีนี้เนี่ยผมก็แนะนำเพื่อนไปเอา dark นะทุกคนเพราะว่ามันนาทีที่แปดแล้วนะครับผมก็จะเน้นเอา dark เนาะพอมันหลังจากสี่นาทีห้านาทีเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเน้นเอา dark มากกว่านะครับและส่วนเรื่อง Eland'orr เนี่ยผมจะผมอยากจะบอกทุกคนว่าคือมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงเลยนะทุกคนคือแบบ มันโกงมากสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันเล่นง่ายด้วยนะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยถ้าแบบมันเกิดคือมันโกงเนาะเราก็หาจังหวะเล่นเอานะครับทุกคนเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยผมก็ห้าวมาแบบห้าวนะทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าผมไหวแล้วผมก็เลยแบบทำการเล่นเนาะเพราะว่าของอะไรผมก็เริ่มมาเนี่ยปะผมก็หาจังหวะเล่นหาจังหวะตอดเขาไปเนาะจังหวะไหนเราเล่นได้เราก็เล่นเนาะอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะโดนล็อกแน่นอนผมก็เลยตัดสินใจ หนีมานะครับเพราะว่าทางอารัมเนี่ยเขา flicker จะมาล็อกด้วยนะทุกคนจังหวะเมื่อกี้ผมก็เลยหนีออกมานะครับก็คือจังหวะเพื่อนเราเล่นเนี่ยเราก็เล่นเนาะจังหวะเพื่อนเราไม่เล่นเราก็ไม่เล่นนะครับหรือว่าจังหวะไหนเนี่ยที่เราคิดว่าเราเอาเขาไหวเนี่ยเราก็จัดการเลยเนาะทุกคนก็คือเล่นตามเพื่อนพยายามอย่าแบบไปเล่นคนเดียวนะทุกคนเล่นคนเดียวถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะแต่ถ้าเราพลาดมาอย่างเงี้ยมันมันจะยากนะครับทุกคนก็เลยแนะนำว่าเล่นให้เล่นกับเพื่อนดีกว่าก็คือแบบเวลาเพื่อนเข้าอย่างเงี้ยเราก็พยายามเติมเพื่อนบ้างนะครับก็พยายามอย่าฟาร์มอย่างเดียวเนาะจังหวะนี้เลนกลางก็มีชุลมุนนะผมก็เลยทำการเข้าข้างหลังนะครับแล้วผมพร้อมเล่นมากเพราะว่าของพร้อมเลยนะครับทุกคนแล้วของผมเนี่ยคือแบบบอกเลยทุกคนว่ามีทั้งทารอนแล้วก็ดาบคีเนี่ยแค่นี้ก็โหดแล้วนะครับแถมเวลผมยังเนี่ยยังนำกว่าเขาเลยนะแล้วก็เงินก็นำกว่าเขาประมาณ สองสาม พันเนาะมาครับช่วงสิบนาทีผมก็จะเริ่มหาเล่นแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เกือบจะ late game แล้วเนาะก็อยู่ที่ประมาณกลางๆเกมนะครับผมก็พร้อมแล้วนะครับและอีกอย่างเนี่ยธนูผมก็ฟาร์มครบแล้วนะทุกคนก็มาหาเล่นกับเพื่อนนะครับมาเติมไฟให้เพื่อนมาช่วยเพื่อนอย่างนี้นะครับก็มีส่วนร่วมกับเพื่อนเนาะมันจะยิ่งทำให้เราเกิดขึ้นนะครับจังหวะนี้ครับฝั่งเขาก็ตายไปสามตายไปสี่แล้วนะทุกคนก็เหลืออารัมตัวเดียวนะครับแล้วพอทีนี้เนี่ยผมก็จะมาดันป้อมก็คือจะเริ่มขึ้นบ้านเขาแล้วเนาะเพราะว่าฝั่งเขาเหลือแค่แท้งตัวเดียวนะครับก็ไม่ค่อยมี damage อะผมก็มีบาเวทบ้างนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มเล่นห้าวๆกับอารัมนะเพราะว่าเขาเหลือตัวเดียวอ่าจังหวะนี้เนี่ยอารัมเขาล็อกผมมาแล้วนะผมก็จะเริ่มแบบห้าวเริ่มแหลมๆกับเขานะเพราะว่าเขาไม่มีเพื่อนนะผมก็มั่นใจผมก็เลยกล้าเล่นเพราะว่าเขาล็อกไปแล้วนะครับจังหวะนี้เนี่ยนาตยาเกิดผมก็ยังแหลมอยู่นะทุกคนเพราะว่าจะเอาอารัมให้ได้เนาะเพราะว่า ulti เขาแบบใช้ไปแล้วผมก็เลยไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะล็อกอีกสุดท้ายก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับมือใหม่ที่จะเล่น Eland'orr นะครับผมก็แนะนำเลยนะตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่เชิงว่าโกงหรอกทุกคนตัวนี้มันเก่งมากกว่านะครับคือมันเก่งในระดับหนึ่งเลยนะถ้าคนเล่นเป็นคนเล่นช่ำเนี่ยผมบอกเลยว่าเก่งมากนะตัวนี้อันนี้ผมก็ตัดสินใจเปิด Dark นะครับทุกคนเพื่อไปขึ้นบนบ้านเขานะทุกคนเลนบนเขานะครับก็บอกเลยนะครับว่าการเล่น Eland'orr เนี่ยผมมองว่าเป็นการเล่นที่ง่ายที่สุดเลยนะครับเพราะว่าตัวละครมันเนี่ยเล่นง่ายนะครับทุกคนและแถมตัวละครเนี่ยมันเก่งแล้วก็โกงในระดับหนึ่งด้วยนะเนี่ยจะโดน nerf อีกแล้วนะครับสำหรับตัวละครมันมันเก่งเกินนะทุกคนผมว่าตัวนี้เนี่ยก็อันนี้นะครับวิธีการเล่น Eland'orr เนี่ยสำหรับผมมองว่ามันง่ายนะทุกคนก็แบบมันไม่มีอะไรยากเลยนะครับตอนเล่นเนี่ยเราก็พยายามแบบเล่นเล่นกับเพื่อนเติมกับเพื่อนอันเนี้ยจังหวะนี้เนี่ยผมก็เล่นห้าวไปหน่อยทุกคนแบบจะเก็บสองอะไรเงี้ยก็ห้าวไปหน่อยสุดท้ายผมก็ตุยเนาะ โดนแวนฆ่าตุยนะทุกคนก็ตุยเลยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่น Eland'orr นะครับทุกคนก็ช่วงต้นเกมก็แนะนำเนี่ยให้ทุกคนพยายามแบบฟาร์มไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวมันเป็นตัวละครที่ทำอะไรก็ไวนะทุกคนแบบฟาร์มป่าก็ไวนะครับดันป้อมก็ไวเคลียร์ object เอา object อะไรก็ไวนะตัวนี้เนี่ยผมเลยแบบว่า เน้นให้ทุกคนเน้นฟาร์มไปก่อนในช่วงต้นเกมตัวนี้เนี่ยพยายามอย่าไปบ้าบวกมากนะครับถ้ามันบวกมากเนี่ยแล้วมันตายเยอะๆเนี่ยมันจะไม่เกิดเลยนะมันจะดูเหมือนเป็นขยะตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัว Eland'orr สำหรับในการแนวทางสอนเล่น Eland'orr ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนการสอนทั้งหมดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเพียงความคิดส่วนตัวของผมทั้งนั้นนะครับทุกคนก็ใครอยากจะลองเอาไปเล่นตามเอาไปทำตามก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าคลิปนี้เนี่ยมองว่ามันมีประโยชน์เนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ